ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่หมอปรึกษาดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายนนะโอ้โหเอาเป็นว่าผลบุญผลกุศลหนุนนำคุณนะคะสิ่งที่แม่หมอจะบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะชาวกรกฎนะคะดาวเกตเนี่ยมาทับลักคุณนะคะเกตคือดาวแห่งคือแปลได้หลายอย่างบุญกุศลก็ได้ความวุ่นวายอะไรก็ได้แต่เผอิญ ตัวเรือนชะตาของคุณเนี่ยคือดาวจันทร์นะคะดาวเกษตรของคุณดาวจันทร์29เจอกันนะคะเป็นดาวแห่งบุญกุศลคุณอาจจะต้องเป็นที่พึ่งคอยช่วยเหลือคนอื่นแต่ในขณะเดียวกันผลบุญผลกุศลจะหนุนนำให้ชีวิตคุณประสบความรุ่งเรือง หลายๆปีก่อนหน้านี้กรกฎเนี่ย นะคะเจอการเปลี่ยนแปลงที่มันแบบพลิกผันชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงแต่ในจังหวะของเดือน กันยายนเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ คุณจะทำธุรกิจกิจการการงานจะติดต่อประสานงานต่างชาติต่างภาษาใดๆก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จแต่จะต้องอยู่ในลักษณะคุณต้องกล้าคุณจะนิ่งๆนอนๆเฉยๆไม่ได้แล้วกรกฎต้องลุยต้องเจรจา ในลักษณะที่ดวงดาวเดินแบบนี้เนี่ยในช่วงกันยายนชื่อเสียงของคุณจะเป็นที่ยอมรับในระบบในกลุ่มของ ธุรกิจของคุณนะคะ คุณทำธุรกิจกิจการอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าจะคิดถึงคุณคุณจะเป็นผู้ชำนาญการคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะเพราะฉะนั้นกล้า present ตัวเองกล้าแสดงออกมากล้าติดต่อสื่อสารนี่กรกฎต้องทำนะ ในขณะเดียวกันคนทำงานประจำอะไรก็เช่นเดียวกันคุณจะได้รับการยอมรับในสังคมการทำงานของคุณคุณจะเป็นคนที่ใครๆก็ต้องคิดถึงคุณจะเป็นคนที่มีความสามารถมีความเชี่ยวชาญในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ในสายตาของเพื่อนร่วมงาน เรียกได้ว่าระบบการงานธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรแล้วมันเหมือนโดนมองข้ามมันเหมือน ไม่ค่อยมีใครใส่ใจคุณนะคะเพราะไม่มั่นใจว่าตัวคุณนี่เจ๋งจริงหรือเปล่าเก่งจริงหรือเปล่าแต่พอช่วงกันยายนนะคะจริงๆมันเริ่มดีมาตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมแล้วมันเริ่มวุ่นวายงานการอะไรภาระหน้าที่มันมีเยอะมากขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมเดี๋ยวพอจังหวะดีๆในช่วงกันยายนเนี่ยโอ้โหเริ่มเป็นที่ยอมรับเริ่มแบบมีคนนับหน้าถือตาให้เกียรติคุณในวงสังคมของคุณเองนะคะสำหรับกรกฎนะคะบางคนบอกโอ้แม่หมอนะคะช่วงเวลาแบบนี้บางทีก็ว่างงานนะกรกฎบางคนว่างงานแต่ กรกฎ ว่างงานยังไงนะคุณก็มีคนคอยเป็นสปอนเซอร์ส่วนมากนะมีคนคอย support หรือมีคนมาช่วยเหลือคุณ นะคะเรียกได้ว่าคุณยังอยู่รอดได้ยังอยู่รอดปลอดภัยแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้งานได้กิจการการงานอะไรก็แล้วแต่ต้องลุยต้องกล้าไปของานต้องกล้าสมัครงานเดี๋ยวมีอะไรดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนจริงๆกรกฎเนี่ยนะอยากจะแนะนำนะคะจังหวะของเดือนกันยายนดาวเกตเป็นเรื่องของวิทยาการก็ได้นะคะวิทยาการความก้าวหน้าก็ได้นะคะแล้วก็ ในเรือนของการงานของคุณเนี่ยมีดาวมฤตยูไฮเทคอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณจะโฟกัสทำงานในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของ โซเชียลต่างๆมันอยู่ในจังหวะที่ดีนะถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรดีคุณลองเอาความสามารถของคุณลองมาทำดูไหมนะคะในระบบออนไลน์คุณจะประสบความสำเร็จก็บอกแล้วว่าชาวกรกฎไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการการงานคนทำงานประจำหรือคนว่างงานใดๆอ่ะช่วงเวลาแบบนี้มันต้องกล้า present ตัวเองกล้าติดต่อสื่อสารคุณจะมาเก็บตัวเงียบๆอยู่กับบ้านไม่ได้แล้วกรกฎต้องแสดงให้เขาเห็นว่าคุณเก่งจริงแล้วชื่อเสียงของคุณจะเป็นที่ยอมรับในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะที่ก่อนหน้านี้ทำกิจการการงานอะไรเนี่ยรอผลตอบรับตอบแทนเดือนนี้แหละคุณจะได้เห็นผลในสิ่งที่คุณทำแต่ต้องทำดีนะคะต้องทำดีและเป็นผู้เชี่ยวชาญมาตลอดเป็นที่ยอมรับเป็นที่รับรู้มาตลอดว่าคุณเก่งเรื่องนี้เดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับการยอมรับนะคะเอาเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหัวหน้าเจ้านายก็จะเมตตาคุณจะช่วยเหลือ support คุณแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎการเงินเริ่มขยับดีขึ้นนะคะการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมาตรฐานนะคะแต่กรกฎเนี่ยเป็นคนที่ชอบตกแต่งบ้านนะคะตกแต่งบ้านหรือซื้ออะไรเพื่อตัวเองค่อนข้างเยอะและชอบซื้อของแพงนะคะโดยเฉพาะอะไรที่มันเกี่ยวกับบ้านหรือของที่มันใช้นานๆอ่ะคุณจะเลือกของดีของแพงคุณก็ดูเอาแล้วกันว่ามันเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยหรือเปล่าแต่ส่วนมากกรกฎนะคะถ้าเป็นเรื่องที่มันสมควรจ่ายอ่ะกรกฎจะไม่ค่อยคิดนะคะยินดีจ่ายก็เรียกได้ว่าคือเงินดีแต่ก็มีค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่คุณคิดว่ามันคุ้มที่จะต้องจ่ายโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวกับบ้านหรือสิ่งของที่มันต้องใช้เนี่ยคุณยินดีจ่ายนะคะก็เรียกได้ว่าซับร้อนพอสมควรนะคะแต่มันไม่ใช่ในเรื่องของหนี้สินสักเท่าไหร่แต่จะเป็นในเรื่องของสิ่งความต้องการของคุณนั่นเองแต่ว่าชาวกรกฎจังหวะของเดือนกันยายนนะคะโชคลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังเข้าข้างคุณเลย แต่ขอกระซิบบอกไว้นิดนึงกรกฎนะ ช่วงเวลาแบบนี้ดาวโคจรแบบนี้คือถ้าเกิดคุณมีสัมผัสอะไรเป็นพิเศษนะคะได้เลขจากความฝัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจหรืออะไรความแบบอัศจรรย์ใจอะไรบางอย่างห้ามพูดเด็ดขาดห้ามบอกใครเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะเคลื่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้นะคะลักษณะที่ดาวเกตทับลักมันจะมีโชคอะไรเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การเงินการงานให้อยู่นิ่งๆเงียบๆไม่ต้องบอกใครเดี๋ยวอะไรดีๆมันจะเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณพูดปุ๊บมันจะคลาดเคลื่อนนะคะคือดาวเกตมันก็เป็นเรื่องของความผิดปกติแปรปรวนได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ถ้ามีจังหวะอะไรดีๆในเรื่องการเงินการงานโชคลาภผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นิ่งได้นิ่งเงียบได้นิ่งนะคะเลขบ้านเลขรถเลขที่เกี่ยวกับตัวเองโอเคนะเลขความฝันได้นะคะแต่ได้มาให้นิ่งไว้ในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งเดือนเนี้ย พยายามสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเอาเป็นว่ารักษาศีลถ้าทำได้นะคะรักษาศีลให้เคร่งครัดมันจะเป็นการเสริมดวงคุณอย่างมากเอาเป็นว่าดาวเกตมันทับลักษณ์มันส่งเสริมคุณก็แล้วกันนะคะแต่ในขณะเดียวกันชาวลัคนาราศีกรกฎนอกจากคุณจะต้องเป็นที่พึ่งในเรื่องของสายการงานทำธุรกิจกิจการแล้วนะคะคุณยังต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้างคนทั่วไปอาจจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคนที่ เจ็บป่วยคนที่ ลำบากเนี่ยคุณอาจจะช่วยเหลือนะคะในลักษณะแบบนี้หรือในขณะเดียวกันนะคะอาจจะต้องเป็นคนคอยไกล่เกลี่ยนะคะในปัญหาของญาติพี่น้องของครอบครัวของคุณนะคะแต่ชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่ในทิศทางที่มันมีชีวิตที่ดีอะนะคะแต่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยในเรื่องของการที่จะต้องไปอยู่ในปัญหาของคนนู้นคนนี้กรกฎจะมีปัญหากับผู้อื่นก็ต่อเมื่อคนอื่นมีปัญหานี่คือกรกฎซึ่งกรกฎก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยมันเกิดมาชีวิตมันเป็นแบบนี้ส่วนมากพึ่งพาตัวเองมาตลอดแต่เวลาคนอื่นมีปัญหาคุณช่วยได้แต่ไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎแหมดวงดีทุกทิศทุกทางนะคะแล้วก็ เรื่องของความรักนะคะดาวเสาร์ยังตำแหน่งเป็นเกษตรในภพคู่ครองของคุณแต่ว่าก็มีดาวเกตนะเล็งกันในภพคู่ครองนะคะ คนที่มีครอบครัวมีความรักเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะมีความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันนะคะลักษณะของเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่มีการปรับความเข้าใจกันนะคะคุณเองอาจจะเย็นลงด้วยนะคะอาจจะเย็นลงอาจจะมีความเข้าใจอาจจะรู้สึกว่ามันควรจะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยมีความเมตตาต่อกันนะคะความรักคุณจะเริ่มขยับดีขึ้นแต่ก็ระมัดระวังปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาคนเก่าๆกลับเข้ามานะคะเช่นเดียวกันกรกฎคนโสดคนที่มีปัญหาที่คาราคาซังระวังปัญหาคนรักเก่าคนเก่าๆจะกลับเข้ามานะคะแต่จะเด่นชัดเลยคือมันจะต้องเป็นจังหวะประมาณวันที่28กันยาดาวพฤหัสเดินถอยหลังนะคะมาสถิตอยู่ในภพปัตตานีแล้วเล็งรักคุณอันนั้นแหละนะคะคนเก่าปัญหาเก่านะคะ จะกลับเข้ามาไม่เฉพาะในเรื่องของความรักนะ จะเป็นเรื่องของคู่สัญญาคู่กรณีอะไรก็แล้วแต่เอาไว้ช่วงของเดือนตุลาเดี๋ยวค่อยมาฟังคลิปกันแล้วกันนะคะเอาแค่กันยาก่อนกันยาเนี่ยคือมันต้องลุยอย่างเดียวกล้าชนกล้าลุยนะมันเป็นทางของคุณนะคะงานที่ไหนที่ว่ายากแต่มันจะได้ผลงานคุณลงเข้าไปเลยคุณเสี่ยงเข้าไปเลยเพราะว่าคุณเก่งอะแล้วคุณทำได้อยู่แล้วแล้วคุณจะได้รับการยอมรับด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ดีกรกฎด้วยความเป็นคนที่ มีความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการทำงานนะคะอยู่แล้วเนี่ยแม่หมอไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่ว่าคุณจะแบบประมาทอะไรไม่ใช่แต่ก็บางสิ่งบางอย่างก็ค่อยเป็นค่อยๆไปไม่มีอะไรจะเป็นได้ดั่งใจเราแต่โอกาสที่คุณจะคว้าดาวเนี่ยโอ้โหได้เต็มๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องสู้แล้วชนะนะคะสู้แล้วไม่เหนื่อยด้วยทิศทางแบบนี้สู้แล้วไม่เหนื่อยแต่สไตล์กรกฎมันไม่ชอบวุ่นวายกับใครก็บอกแล้วเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นนะคะเดือนนี้ยังไงก็เลี่ยงไม่ได้งานเงินอะไร ก็ต้องช่วยแล้วก็ระวังนะคะระมัดระวังจะมีคนมาหยิบมายืมเงินคุณนะคะเอาเป็นว่า สไตล์กรกฎนะคะบ่นบ้างอะไรบ้างแต่ก็ ช่วยเหลือกันไปเอาเท่าที่คุณไหวก็แล้วกันนะคะแก้เคล็ดโดยการทำบุญทำทานนะคะมันจะทำให้ มาวุ่นวายในเรื่องของการเงินน้อยลงนะคะเน้นหลักในเรื่องของการทำบุญเอาว่าง่ายๆเลยแล้วก็แล้วกันนะคะความรักไปแล้วการเงินการงานไปแล้วสรุปค่อนข้างดีนะชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นจังหวะที่ดีนะคะเป็นจังหวะที่ดีเอาละค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวเราไปฟังกันในเรื่องของคำทำนายไพ่พยากรณ์ไพ่ยิปซีกันเดี๋ยวคุณไปเลือกไพ่แล้วดูซิว่าดวงของเดือนกันยายนเนี่ยไพ่พยากรณ์เนี่ยจะแนะนำชีวิตคุณเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะทำจิตให้เป็นสมาธิก่อนนะคะก่อนการเลือกไพ่นะ แม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3นะคะทำสมาธิสักเล็กน้อย ค่อยๆโฟกัสไปที่ไพ่ทั้ง3กองนะคะ เลือกไพ่1กองที่คุณรู้สึกว่าถูกใจคุณมากที่สุดล่ะ แล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยไพ่จะพยากรณ์ว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรมาเลือกไพ่และฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันค่ะ แหมเปิดขึ้นมาแล้วนี่โอ้โหนักรบขึ้นนะคะพื้นฐานดวงชะตาก็บอกอยู่แล้วนะคะเดือนนี้ ลุยอย่างเดียวค่ะโอ้นี่นะคะคำพิพากษาได้กำเนิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ อ๋อโอ้โห นะ ต้องอุทิศตัวมากๆเลยนะคะโอ้ยดีมากอะนะคะดีมากเลย จะถูกหวยซะแล้วมั้งชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ กรกฎนะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่1เนี่ย Chariot คือนักรบอะอยากได้อะไรต้องไขว่คว้าอยากได้อะไรต้องลุยอย่างที่บอกนะเดือนนี้คุณทุ่มเทได้ทุ่มเทเลยในเรื่องของระบบหน้าที่การงานเจ้าของธุรกิจกิจการการงานนะคะเป็นโอกาสที่ดีนะที่คุณจะประสบความสำเร็จ The Hangman ที่เกิดขึ้นคือการอุทิศตัวนะคะให้ตัวเต็มที่เลยเรียนเรื่องของการงานคนทำงานประจำก็เช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกงานอะไรหนักเหนื่อยแล้วคุณคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีอย่าคิดว่ามันเป็นอุปสรรคอย่าคิดว่ามันเป็นปัญหาลุยได้ลุยนะคะโอกาสก้าวหน้าโอกาสประสบความสำเร็จจะเป็นของคุณในขณะเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ จังหวะแบบนี้ไม่รู้ว่ากรกฎบางท่านเนี่ยอาจจะได้รับ มรดกหรืออะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรือบางคนกำลังรอในเรื่องของเงินในเรื่องของสินทรัพย์ผลประโยชน์อะไรคุณจะได้รับข่าวดีในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะโฟกัสไปเลยนะเงินงานมาแน่นอนนะคะในจังหวะเดียวกันชาวลัคนาราศีกรกฎนะผู้ที่เลือกไพ่กองที่1ใครก็ตามที่ชอบในการเสี่ยงดวงอาจจะมีอะไรดีๆนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจเจ้าที่เจ้าทางคุณอาจจะได้เลขได้อะไรก็เอาแต่พองามนะจ๊ะเอาแต่พองามแต่อย่าลืมที่บอกนะห้ามบอกให้ใครรู้เด็ดขาดนะคะเดี๋ยวเคลื่อนนะคะเดี๋ยวคลาดเคลื่อนนะคะโชคลาภมีเข้ามานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเจ้าที่เจ้าทางจะดลจิตดลใจให้คุณในลักษณะแบบนี้นะชาวลัคนาราศีกรกฎแนะนำนิดนึง นะคะถ้าเกิดใครสะดวกนะคะจัดบ้านอะไรเนี่ยให้มันสะอาดทำความสะอาดบ้านนะคะโต๊ะหมู่บูชาเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิอะไรดูแลให้ดีนะคะ ถวายน้ำไหมนะคะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์การถวายในแต่ละครั้งเราทำประจำไหมหรือเราปล่อยปละละเลยลองไปสำรวจให้ดีนะคุณอาจจะได้อะไรดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ในเรื่องของความรักนะคะพยายามหลีกเลี่ยงนะคะปัญหารักสามเศร้าเราสามคนระวังนะคะสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีท่านใดนะคะระวังเป็นรักสำรองของคนอื่นนะคะ ในขณะเดียวกันคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ระมัดระวังบุคคลที่3จะเข้ามานะคะแล้วจะเป็นลักษณะน้ำซึมบ่อทรายระมัดระวังว่าคุณจะใจอ่อนนะคะทิศทางแบบนี้น้องๆหนูๆในวัยเรียนนะคะยังไงก็ดีประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่จะเป็นในลักษณะเฉยๆนะคะเซ็งๆแต่ก็ฝืนใจเรียนหรือเปล่าไม่รู้แต่ส่วนมากกรกฎเนี่ยเป็นคนที่มีความเก่งในตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้น เบื่อบ้างเซ็งบ้างเฉยๆเอื่อยๆไปบ้างแต่ก็สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถไขว่คว้าความสำเร็จมาได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมตั้งอกตั้งใจโดยรวมนะคะไพ่กองที่1ออกมาดีมากๆอุปสรรคอะไรไม่มีนะคะเป็นแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะต้องเชื่อมั่นในตนเองแต่ก็อย่าถืออีโก้ตนเองนะคะคือเราเชื่อมั่นตัวเองได้แต่เราต้องฟังเหตุผลคนรอบข้างจะทำอะไรประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนแต่จะต้องอยู่ในลักษณะเหนื่อยสู้และอุทิศตัวเอาจริงเอาจังเงินงานครบนะคะแล้วก็อย่าลืมในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานนะคะสัตว์ตกทุกข์ได้ยากสัตว์จรจะช่วยเสริมดวงคุณอย่างดีนะคะโชคลาภอาจจะไม่ได้มาในเรื่องของการเสี่ยงดวงอย่างเดียวอาจจะมาในเรื่องของผลงานผลประโยชน์กิจการการงานนะคะมีการขยับขยายก็ขอให้คุณเอาจริงเอาจังค่ะโอกาสประสบความสำเร็จต่อยอดทางธุรกิจมีมาแน่นอน นายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ของชาวลัคนาราศีกรกฎดวงเดือนกันยายนของคุณเป็นเช่นไรนะคะ มาเลือกไพ่และฟังคำทำนายไปพร้อมกันค่ะ ดูซิไพ่ใบแรกจะออกมาเป็นยังไง แหมกองที่1ก็มี5ดาบนะคะกองที่2ก็มี5ดาบ ช่วงนี้สู้จริงๆนะคะกรกฎเนี่ยไม่สนใจแล้วนะคะสถานการณ์จะเป็นยังไงแฮงแมนเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยนะเนี่ย สำหรับไพ่กองที่1นะคะ ว้าว โอ้ย ว้าว ในช่วงของเดือนกันยายนต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบธุรกิจการงานการทำงานมันจะต้องทุ่มเทบางคนทำ work from home แล้วงานมันยุ่งวุ่นวายนะคะต้องช่วยเหลือฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มันอะไรที่แบบนะคะไปไหนไม่ได้ติดมันแบบเหมือนมีความกดดันในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของสังคมคนรอบข้างหรือธุรกิจกิจการการงานเนี่ยคุณต้องใช้อาศัยความเข้มแข็งความสามารถของคุณในการแก้ไขปัญหาแต่เป็นในเฉพาะช่วงหนึ่งเท่านั้นนะคะเดี๋ยวพอกลางเดือนเป็นต้นไปหนทางมันเริ่มขยับดีขึ้นนะคะดวงดีนะคะคนว่างงานก็เหมือนกันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือบางคนเนี่ยในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมีการหยุดชะงักคนทำงานประจำอาจจะไม่ได้ทำงานในช่วงต้นเดือนเดี๋ยวกลางเดือนเป็นต้นไปเริ่มมีข่าวดี มันเริ่มดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยอยากจะแนะนำนิดนึงนะคะจังหวะแบบนี้ อาจจะต้องแก้เคล็ดนะคะแก้เคล็ดเพราะว่ามันอาจจะคือคุณอาจจะต้องช่วยเหลือในเรื่องการเงินให้กับคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของคุณนะคะแก้เคล็ดโดยการสละเงินนะคะทำบุญทำทานบ้างเล็กๆน้อยๆตามแต่ที่คุณจะมีความสุขมันเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงของคุณนะคะแต่ถามว่าการเงินมันจะโอเคไหมการเงินจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสำหรับตัวคุณเองอ่ะคุณโอเคอยู่แล้วคุณอยู่รอดอยู่แล้วคุณสบายสบายแต่เหมือนว่าการเงินจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรือคุณจำเป็นจะต้องช่วยใครนี่คือเรื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นแม่หมอถึงแนะนำว่าคุณควรจะมีการทำบุญทำทานนะคะจะเป็นการแก้เคล็ดคุณเรียกได้ว่าเงินดีอ่ะอัศวินถือเหรียญนะนี่นะคะ9เหรียญ9เหรียญเนี่ยคืออยู่คนเดียวช่วยเหลือตัวเองได้มีพร้อมทุกอย่างแต่มันพอมีคนอื่นอ่ะบางทีเราอาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นไปด้วยเนี่ยสินะเอาละค่ะสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดนะ ถ้าอยู่โสดๆจังหวะแบบนี้ แล้วโฟกัสในเรื่องของธุรกิจการทำงานกิจการการทำงานหรือบางคนทำงานอยู่ที่บ้านนะคะบางคนโสดนะคะตกงานมีการเปลี่ยนแปลงมาต้นเดือนเดือนนี้โอ้ ใช้บ้านเป็นที่ทำงานใช้บ้านไม่รู้อะทำให้เกิดกิจการการค้าด้วยตัวของคุณเองด้วยความชำนาญของคุณเองคุณจะประสบความสำเร็จนะคะคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักแต่ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้วในเรื่องของความรักมีความเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะมีความแบบต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนช่วงเวลาแบบนี้นะคะต้องใช้ ความทุ่มเทนะคะเอาจริงเอาจังมันถึงจะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้เราต้องลุยนะคะจะเซ็งจะเบื่อครูเบื่ออาจารย์เบื่อระบบการเรียนออนไลน์อย่างไรก็ดีเราต้องลุยนะคะแล้วนะคะชาวกรกฎที่เลือกไพ่กองที่2ถามว่าดวงดีไหมก็ดวงดีนะดวงดีจังหวะหนึ่งแต่มันเป็นอะไรที่แบบต้นเดือนมันต้องอดทนอะทุกสิ่งทุกอย่างบางทีปัญหาของคนอื่นเราก็ต้องแก้ต้องช่วยนะคะลักษณะเป็นแบบนั้นบางทีมีการหยุดชะงักนู่นนี่นั่นแต่กรกฎนะคะ เป็นคนที่หาทางรอดให้กับตัวเองได้ตลอดสุดท้ายแล้วคุณเข้าใจโลกคุณปล่อยวางเป็นคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ปรึกษาที่ดีบางสิ่งบางอย่างกรกฎอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขมากกว่าพออยู่กับคนอื่นหรือเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นคุณจะกลายเป็นที่ปรึกษาคุณจะต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะคนอื่นจะนำเรื่องความปวดหัวมาให้ว่าง่ายๆการเงินการทองตัวคุณคนเดียวนะคุณไม่เดือดร้อนหรอกนะคะแต่ส่วนมากแล้วมันเป็นเรื่องของครอบครัวความหน้าที่ความรับผิดชอบที่คุณจะต้องจัดการที่คุณจะต้องกระทำนะคะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎดวงของเดือนกันยายนนะคะไพ่จะพยากรณ์ให้ชีวิตคุณเป็นเช่นไรนะคะมาเลือกไพ่แล้วก็ฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ โอ้ยเปิดมาก็ถือเหรียญเลยนะคะถือเหรียญโอ้โห ได้ละ โอ้โห ยังไงเนี้ยยังไง โห ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ย เอ๊ะยังไงนะคะยังไง โอ๊ย แปลกนะคะไพ่กองที่3เนี่ย ไพ่แสดงลักษณะของความเป็นผู้หญิงค่อนข้างเยอะนะราศีกรกฎไม่ว่าคุณจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่เลือกไพ่กองที่3นะคะคุณจะเป็นอะไรที่แบกภาระเยอะนะคะความเป็นแม่ของเราอะสังเกตคุณแม่ของเราอะต่อให้อยู่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านโอ้แบกภาระเยอะนะ คอย support อยู่เบื้องหลังคอยมองอยู่เบื้องหลังคนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการการงานเนี่ยอาจจะต้องคอยมองในเรื่องของลูกน้องในเรื่องของระบบการทำงานหรือบางคนเป็นหัวหน้างานก็ต้องคอยตรวจสอบดูแลนะคะหรือเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่คุณต้องคอยเช็คคอยตรวจสอบคอยประสานงานคอยควบคุมอะไรบางอย่างซึ่งภาระมันจะมาตกที่คุณนะคะต้นเดือนถามว่าคุณรับมือได้ไหมคุณรับมือได้เดือนนี้อุปสรรคมันไม่เกิดขึ้นแต่มันเหมือนว่าอะไรอะไรมันจะต้องมาวนที่คุณนะคะบางคนทำงานเนี่ยต้องคอยเป็นที่ปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยงคอยประสานงานคอยตอบคำถามคอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แผนกนู้นแผนกนี้นะคะเรียกได้ว่าคือในเรื่องของการงานหนักแต่ทำได้ไหมทำได้นะคะเจ้าของธุรกิจกิจการอาจจะต้องคอยตอบลูกค้าอาจจะต้องคอยช่วยเหลือลูกค้าอาจจะต้องคอยประสานงานลูกน้องฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ถามว่าโอกาสประสบความสำเร็จได้ไหมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะเป็นศูนย์รวมใจทุกด้านเลยนะคะจะมาหาคุณในขณะเดียวกันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของระบบสายการงานเพื่อนฝูงญาติพี่น้องก็จะลุมล้อมคุณเหมือนกันนะโอ้โห เรียกได้ว่ากรกฎนะคะ สนุกสนานกันไปนะคะ ต่อให้คุณอยู่บ้านนะคะ work from home มันก็จะมีงานอะไรประดังประเดเข้ามาหาคุณนะคะสำหรับชาวกรกฎที่อยากจะขยับขยายในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จในช่วงกลางเดือนนะคะ คุณสามารถที่จะขยับขยายได้ คุณสามารถที่จะติดต่อสื่อสารนะคะ ต่างชาติต่างภาษามีโอกาสประสบความสำเร็จหมดนะ มีโอกาสประสบความสำเร็จหมด แต่ช่วงต้นเดือนอะมันเหนื่อยมันหนักหน่อยนะคะ แต่ไม่เกินความสามารถของคุณอาจจะเป็นภาวะทางใจด้วยซ้ำไปมันจุกจิกนะคะ ด้วยความเป็นแม่บ้านแม่เรือนช่วงนี้นะคะ อย่าลืมทำความสะอาดที่บ้านนะคะ ให้สะอาดให้งดงามนะคะ บ้านเนี่ยจะเป็นกำลังที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะกรกฎเนี่ยรักบ้าน เพราะฉะนั้นดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อย จะทำให้เหมือนคุณมีพลังชีวิตอะไรดีๆ ชีวิตคุณก็จะสดใสตามบ้านของคุณนั่นแหละนะคะ คุณไม่เชื่อคุณก็ลองดูก็แล้วกันสำหรับในเรื่องของความรักชาวกรกฎนะคะ ที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์มีโอกาสนะจ๊ะมีโอกาสนะคะ หรือบางคนเนี่ย นะคะมีการสวดมนต์ไหว้พระขอพรนะคะเทพที่เป็นผู้หญิงเจ้าแม่กวนอิมนะหรือพระแม่ต่างๆนะคะ อยากขออะไรในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะนะคะ บางคนเนี่ยไม่รู้จะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอะไรนะคะ ก็ลองกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะเพศหญิงที่เป็นเพศหญิงนะ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่โสดเนี่ยดูแล้วเดือนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่จะอาจจะติดต่อกับต่างชาติต่างภาษานะคะสำหรับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็เช่นเดียวกัน หรือบางคนนะคะสุภาพบุรุษอาจจะได้พบผู้หญิงเก่งนะคะผู้หญิงที่ตรงกับลักษณะที่คุณต้องการเก่งมีความสามารถนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกประทับใจนะคะ เป็นไปได้มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ การเงินก็ดีนะคะ มีอะไรดีๆ คือมีใช้จ่ายได้ตลอดไม่ติดไม่ขัดนะคะ ภาระหน้าที่อะไรคุณสามารถจัดแจงได้ดีไพ่กองที่3นี่ค่อนข้างดีนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของความเป็นแบบความเป็นผู้หญิงเยอะอะนะคะ งานบ้านงานเรือนจุกจิกวุ่นวายนะคะทำงานก็เหมือนคุณแม่นะคะ ต่อให้คุณเป็นหัวหน้าระดับเจ้าของเป็นผู้ชายอะไรก็แล้วแต่คือต้องคอย คอย take care ลูกน้องลูกค้านะคะ รอบด้านแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้ แล้วต้องทำนะ เพราะว่าอย่างที่บอกพื้นฐานตามหลักโหราศาสตร์เดือนนี้คือกรกฎมันต้องลุยอะนะคะอยากได้อะไรคว้าเลย รับรองโอกาสประสบความสำเร็จเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ